ความรู้สึกมีชีวิต และจงใช้ชีวิต เพื่อฝ่าฟัน สิ่งที่มันรุมเร้า ด้วยความรักด้วยความดี ด้วยความอดทน ด้วยหัวใจที่มัน เปี่ยมล้นด้วยความรักและความศรัทธาในชีวิต ด้วยจิตวิญญาณ ที่มันไม่มีวันจะ จะยอมจำนนจะยอมพ่ายแพ้ กับชีวิตของเรา สัญญากับเราได้ไหมว่า เราจะไม่มีวันยอมจำนน เราจะไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ เราจะใช้ชีวิต ให้ล้ำเลิศและงดงามที่สุดทุกๆลมหายใจ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราขอให้สัญญากับตัวเราเองเราขอให้สัญญากับจิตวิญญาณดวงนี้เราขอให้สัญญากับความรู้สึกของเราใน ลมหายใจและความรู้สึกในขณะนี้ เพราะมันคือ ตัวตนที่แท้จริงของเรามันคือแก่นแท้ ของความเป็นมนุษย์ มันคือความมีสติ มันคือความสงบมันคือความล้ำเลิศมันที่เรา ที่เราทุกคนมีต่อชีวิตมีต่อตัวเราเอง การจูนจิต คือสภาวะของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั่นเองคือการเข้าถึงกระบวนการแห่งการมองเห็นชีวิต ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจิต กระบวนการเข้าถึงชีวิต ที่เกิดขึ้นจากความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี เป็นความรู้สึก ที่เกิดขึ้นจากหัวใจ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากความจริงใจ เป็นความรู้สึก ที่เกิดขึ้นจากศีลสมาธิปัญญาจากใจที่บริสุทธิ์จากจิตวิญญาณที่มันเอาชนะกิเลส จากจิตวิญญาณ ที่มันพยายามที่จะหลุดพ้นจากการถูกครอบงำหรือเป็นอิสระจากการถูกครอบงำ จากความปรารถนาที่เต็มไปด้วยความ แน่วแน่และความบริสุทธิ์ใจ นี่คือความรู้สึก ที่เราต้องสัมผัส กับจิตวิญญาณของเราในขณะนี้ เป็นความรู้สึก ที่จิตใต้สำนึก เข้าถึงธรรมชาติ เข้าถึง ความรับรู้อย่างมีสติสัมปชัญญะ เข้าถึง หัวใจ ที่มัน ที่มันสว่างไสว ที่มันแน่วแน่ ที่มันมั่นคง ที่มันสัญญากับตัวเองได้ว่า มันจะไม่ทรยศตัวเอง มันจะไม่ทรยศตัวเองมันจะไม่ทรยศตัวเองมันจะไม่ทำร้ายตัวเอง มันจะไม่ทำให้ใจของเรา ต้องอยู่ภายใต้อาณัติของใคร หรือมันจะไม่ใช้ชีวิต ที่ถูกควบคุมชะตาชีวิต จากผู้คนจากโลกหรือจากคนอื่น เข้าถึงความรู้สึก ของจิตวิญญาณที่มีสติสัมปชัญญะ มีความตื่นรู้เบิกบาน ลมหายใจของความสงบ ของความมีสติปัญญา ของความรู้เท่าทันชีวิต ของความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณรู้สึกกับชีวิต และจิตสำนึก ที่มันมีต่อ หัวใจตัวเราเอง เข้าถึงความรู้สึกสงบนี้ อย่าง แท้จริง แต่เราจะรู้เลยว่าการเชื่อมต่อได้เกิดขึ้นแล้ว ระหว่างเรา ไปสู่จักรวาล ไปสู่ความรู้สึกของความมีชีวิตชีวา ไปสู่ความรู้สึกของความนอบน้อม ของความคารวะตัวเอง ของหัวใจที่มัน ซาบซ่านและเบิกบาน ของดวงวิญญาณที่มันสว่างไสวเจิดจรัส ของความรู้สึก ที่เกิดขึ้นแล้วในหัวใจของเรา ในสมาธิที่เราจะรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาในสมาธิที่จิตดวงนี้ กำลังแผ่รัศมี ซาบซ่าน รัศมีซาบซ่านออกจากหัวใจ รัศมีของจิตวิญญาณที่มันรู้สึก ถึงความพลิ้วไหว ถึงความมีชีวิตชีวา ถึงความระลึกรู้ ถึงจิตสำนึก ที่มีสติปัญญา พร้อมที่จะ ก้าวข้าม อารมณ์ของความติดยึดของความฉุนเฉียวของความเจ้าอารมณ์ของความขี้ ขี้โมโห ของความใจร้อน ของความใจเร็วของความหุนหันพลันแล่นของความวู่วาม ให้เข้าถึงความสงบเย็น เข้าถึงความตื่นรู้อย่างแท้จริง เข้าถึงวิวัฒน์แห่งจิตอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเกิดขึ้นจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนั่นเอง เมื่อไหร่ที่จิตวิญญาณเราเย็นลงสงบสว่างสะอาดมันคือการรวมอนุภาคของจิต เหมือนคลื่นแม่เหล็กที่มีอำนาจพลานุภาพมหาศาลเหมือนแม่เหล็กที่มี พลังอำนาจมหาศาล ความรู้สึกมีชีวิต ได้โปรด สัมผัส ความรู้สึกที่มีชีวิต ชีวิตที่แน่วแน่ ชีวิตที่มั่นคง ไว้วางใจตัวเองเถิด เพราะมันสำคัญมาก ที่เราจะต้องไว้วางใจชีวิตเราจะต้องไว้วางใจดวงวิญญาณดวงนี้เราจะต้องไว้วางใจจิตนี้เพื่อให้จิตวิญญาณดวงนี้เขาได้เปล่งประกายปลดปล่อยศักยภาพและรัศมีของเขา ซึ่งมันสอดคล้องกับแรงดึงดูดกฎแห่งจักรวาลที่ว่าด้วยทุกสิ่งเริ่มต้นจากสิ่งที่มันเป็นตัวมันเอง และเมื่อมันเป็นตัวของมันเองทุกสิ่งก็จะเป็นเช่นเดียวกับมันนั่นคือการเข้าสู่สนามพลัง ในวิถีเดียวกันในระนาบเดียวกัน ในแก่นแท้เดียวกันในธรรมชาติเดียวกัน ในความเหมือนกันในความเป็นหนึ่งเดียวกัน Oneness of the universe คือความเป็นหนึ่งเดียวกัน คือความสงบคือความสันโดษ คือความตื่นรู้เบิกบาน คือหัวใจที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่เราจะเข้าถึง ความสงบ จากหัวใจด้วยสติปัญญาของ เราจะเข้าถึงชีวิต เราจะเข้าถึงดวงวิญญาณ เราจะเข้าถึงลมหายใจของเราแล้วค่อยๆสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเข้าไปค่อยๆสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆแล้วรู้สึกถึงจิตสำนึกรู้ที่มันกำลังสว่างไสวนี้ รู้สึกถึงชีวิต ที่มีชีวิตชีวา รู้สึกถึงหัวใจ ที่มันเปล่งประกายซาบซ่านรัศมีออกจากจิตสำนึกรู้นี้ แล้วสัมผัสกับการตระหนักรู้ว่าชีวิต เต็มไปด้วยความ ลึกซึ้งนุ่มนวลอ่อนโยนปราณีต ละเอียดอ่อนวิจิตร ตการวิจิตรพิสดารตการตา นี่คือชีวิตที่เราจะต้องสรรสร้างลิขิตชีวิตของเรา สัญญากับตัวเองได้ไหม ว่าเราจะลิขิตชีวิตเช่นนี้ชีวิตที่สรรสร้าง วิจิตรการตาชีวิตที่งดงามสว่างไสว ชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังอันสูงส่งชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ที่ทรงอนุชีวิต ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทรงอานุภาพ ที่มีความชัดเจนแน่วแน่ ที่มีความเข้าใจถึงสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อน หรือดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตหรือกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพออกมา นั่นหมายถึงว่าเราต้องการสิ่งที่เหนือกว่าต้องการสิ่งที่ดีที่สุด จากการสั่นสะเทือนอานุภาพ ที่มีความเข้มข้นนี้ มันคือเจตจำนง มันคือความปรารถนา ที่เราสามารถเฝ้ารออดทน บรรลุถึงมันได้ด้วยความเพียรพยายามอย่างถึงที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิดพลิกคว้าหรือความดิน เราจะสั่นสะเทือนโลกธาตุด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ด้วยเจตจำนงของดวงวิญญาณของเรา ด้วยความปรารถนาอัน ชัดเจนนี้ จะเป็นจุดกำเนิดแห่งมหาปณิธาน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลา ที่เราได้ชำระล้างตัวเราเอง ที่เราได้เข้าถึงจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ ที่เราได้เกิดการตื่นรู้เบิกบานอย่างแท้จริง ที่เราได้เข้าถึง ความรู้สึกอันล้ำลึก ของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงในวินาทีนี้ ขอให้เราน้อมจิต รู้สึกกับดวงวิญญาณของเรา ขอให้เรา ได้น้อมกระแสจิต รู้สึกกับหัวใจของเรา รู้สึกถึงความแน่วแน่ มั่นคง ชัดเจน เบิกบาน สว่างไสว และทรงพลัง สัมผัสความปรารถนาของเราที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยความรัก ที่เต็มไปด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ สัมผัสความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ สัมผัสทรัพย์สมบัติเงินทองสัมผัส ความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ความร่ำรวยและความ เหลือเฟือ ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตและวิญญาณของเรา ที่มันเกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกของเราในขณะนี้ ที่เรารู้สึกถึงความเป็นไปได้ของทรัพย์สมบัติ ของบุญบารมีที่เราสร้างสมมาของจิตใต้สำนึกที่มันสั่นสะเทือนออกไปในอานุภาพ ของความร่ำรวยของความอุดมสมบูรณ์ของความสำเร็จของความยอดเยี่ยมของความล้ำเลิศของความประเสริฐสุดของความล้ำค่าทั้งหมดคือสิ่งที่เรากำลังลิขิตชีวิตของเราผ่านจิตใต้สำนึกและดวงวิญญาณของเรานั่นเอง เราจึงต้องฝึกฝน ให้แน่วแน่ และเต็มไปด้วยสภาวะ ของความรอบคอบ ของความสุขุม ของความ ล้ำเลิศ ของความเยือกเย็น ของความมีสติ สติปัญญาสติสัมปชัญญะซึ่งมันสำคัญมาก เพราะกฎแห่งแรงดึงดูดนั้น มันเริ่มต้นจากความสมบูรณ์แบบในตัวมันเองมันเริ่มต้นจากความ ความอะไร ความถึงพร้อมในตัวมันเอง มันถึงจะสอดคล้อง ผสมผสานที่เราเรียกว่า synchronicity คือทุกสิ่งมีวิถีของมันและการหล่อหลอมรวมกันในความมีอยู่ของมันคือความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความเป็นหนึ่งเดียวกันคือพลังอำนาจที่แท้จริงของความมีอยู่ที่สรรพสิ่งแสดงคุณค่าขั้นสุดยอดในตัวมันเองจากความมีอยู่จากสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเราจะต้องรู้สึก กับจิตวิญญาณดวงนี้ รู้สึกกับจิตใต้สำนึก รู้สึกกับหัวใจของเรา รู้สึกกับจิตวิญญาณ รู้สึกกับหัวใจของเรา ด้วยความกรุณาที่มีต่อชีวิตด้วยความนอบน้อมที่มีต่อจิตวิญญาณดวงนี้ด้วยคำอธิษฐานด้วยปณิปณิปณิธานหรือคำปฏิญาณที่มีอยู่ตัวในตัวเราเองเราขอสัญญาว่า ขอพวกเราอธิษฐานร่วมกัน ขอให้เราอธิษฐานร่วมกันว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยแสงสว่างด้วยการเป็นแสงสว่าง เราจะใช้ชีวิต ด้วยความรักและด้วยความดี เราจะใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับกันและกันเราจะใช้ชีวิตเพื่อเปล่งประกายแห่งการรู้แจ้งแห่งการตรัสรู้ให้เกิดขึ้นในภพชาตินี้ในกาลเวลานี้ เพื่อค้นพบวิธีการแห่งการใช้ชีวิต ที่ล้ำเลิศ และ สุดยอดที่สุดหรือล้ำค่าที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ขอให้หัวใจของเรา สัมผัสกับความอ่อนโยนของชีวิตสัมผัสกับความรู้สึก ของจิตวิญญาณที่มันกำลังเปล่งประกายรัศมี ที่เรารู้สึก กับตัวเราเอง ความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่แน่วแน่ที่ชัดเจนที่เราจะอธิษฐานว่า เราจะใช้ชีวิตทุกวินาที เราจะใช้ชีวิตทุกชั่วโมงยามเราจะใช้ชีวิตทุกลมหายใจ ด้วยจิตสำนึกรู้แห่งความมีสติปัญญา ด้วยจิตสำนึกรู้ของความเมตตาของความกรุณาของความ รักและความปรารถนาดีของหัวใจที่มันงดงามและยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณที่มันสว่างไสวและบริสุทธิ์ ให้ความรู้สึกนี้แผ่ซ่านเข้าไปสู่หัวใจ ให้ความรู้สึกนี้ กลายเป็น ปณิธานของเรา กลายเป็นเจตจำนงกลายเป็น the power of intention หรือเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่ของเรา กลายเป็น ธรรมชาติอันยิ่งใหญ่บริสุทธิ์ของเราที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกของเราในขณะนี้ ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณของเรา กำลังเข้าถึงธรรมชาติ ที่แท้จริง ชาติ ธรรมชาติที่แท้จริงคือธรรมชาติของความ ของความตื่นรู้อย่างแท้จริงของความตื่นรู้อย่างแท้จริงของความตื่นโพร่ง ของการให้อภัย ของการอโหสิกรรมของความรักของความเมตตาของความจริงใจของความปรารถนาดีที่เกิดขึ้นจากการ ยืนยันครั้งแล้วครั้งเล่าที่เรามีต่อดวงวิญญาณดวงนี้จากการกระทำในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นมโนสำนึกความคิดหรือการกระทำ หรือไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่เราพยายามที่ทำให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตด้วยเจตจำนงที่ไม่เคย ไม่เคยสูญสลายไปจากดวงวิญญาณของเรา ให้เราอธิษฐานกับดวงวิญญาณดวงนี้อย่างแท้จริง ที่รักพวกเราจะต้องรู้สึกถึงดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่นี้ เราจะต้องรู้สึกถึงศรัทธา ของความรู้สึกนี้ เราจะต้องรู้สึก กับธรรมชาติ ที่มันกำลังลุก ลุกโชติช่วงขึ้นที่มันกำลังตื่นโพล่งขึ้น และเบิกบาน มันคือชีวิต และจิตวิญญาณ ที่กำลังเปล่งประกาย ของความกรุณาของความเมตตาของความเอื้ออาทร ของความห่วงใย ของความจริงใจของความบริสุทธิ์ใจ ถ้าเราสามารถสั่นสะเทือนอานุภาพของจิตวิญญาณนี้ได้ นั่นหมายถึงวิญญาณของเรากำลังอุดมสมบูรณ์ มันกำลังแสดงคุณสมบัติ เดิมแท้ที่ทรงพลังของมันคือความอุดมสมบูรณ์คือความบริสุทธิ์คือความงดงามคือความสว่างไสวคือความแวววาวคือความ คือความวูบวาบและคือความ คือความเปล่งประกายรัศมีออกมา ด้วยเหตุเช่นนี้เอง เราจะต้องยืนยันกับชีวิตทุกลมหายใจ ที่จะเข้าถึงชีวิตที่แท้จริง โดยเป็นอิสระจากผู้คนโลกหรือแม้แต่ความคิดหรือการตัดสิน ที่เรากำลังเผชิญอยู่ด้วยความไม่รู้หรือด้วยความ ขาดเขลา เราจะต้องผ่านช่วงเวลานี้ด้วยปัญญาญาณเท่านั้น เราต้องเราจะต้องผ่านช่วงเวลานี้ ด้วยสติปัญญาเท่านั้น ด้วยความรู้สึก ที่กำลังซาบซ่าน และทรงพลังอย่างแท้จริงด้วยจิตสำนึก ที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจ ของความสงบสุขของความเบิกบาน เข้าไปถึงความเบิกบานนั้นอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปถึงความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่งเข้าไปถึงจิตสำนึกนั้นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความรู้สึก ของหัวใจ ที่น้อม ในกระแสจิตอันบริสุทธิ์ในกระแสแห่งจักรวาลในกระแสแห่งพุทธสภาวะในกระแสแห่งพระโพธิสัตว์ในกระแสแห่งพระผู้เป็นเจ้าในกระแสแห่งพระเจ้าในกระแสแห่ง จิตวิญญาณของจักรวาลอันบริสุทธิ์และทรงภูมิปัญญา เราไม่ได้ดับสูญ ชีวิตเป็นอมตะนิรันดร์กาล ดุจดังความรักและวิญญาณอันบริสุทธิ์ จะสถิตอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ จะเป็นเช่นนี้ตลอดชั่วนิจนิรันดร์ มันคือความ จริง ที่เราทุกคนจะต้อง ตระหนักรู้ในดวงวิญญาณตรงนี้ สำนึกรู้ในธรรมชาตินี้อย่างลึกซึ้ง เป็นธรรมชาติที่เรากำลัง ยอมรับเหมือนเรากำลังคุกเข่าศิโรราบ ต่อความรักและความดีต่อหัวใจที่บริสุทธิ์ ต่อการปฏิญาณต่อการ ยอมจำนนต่อการ น้อมรับ ในสภาวะ ของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความ แน่วแน่ และความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะบรรลุธรรมในกระแสแห่งชีวิตอันบริสุทธิ์ ที่จะเข้าถึงพระนิพพานที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ในอนาคตการอันใกล้ที่สุดหรือในกระแสธรรมอันยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยความรักด้วยความเป็นกัลยาณมิตรด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ ด้วยจิตวิญญาณ ที่มันหิวกระหาย ที่จะรู้แจ้งในชีวิตในภพชาตินี้ในวิญญาณดวงนี้ทุกลมหายใจความรู้สึกนี้ มันจะสถิตอยู่ใน ในลมหายใจและดวงวิญญาณของพวกเราทุกคนในสภาวะ ที่เรารู้แล้วว่าการมาเกิดในภพชาตินี้ของเรา มีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่สูงสุดเหลือเกิน มันเดิมพันด้วยเลือดเนื้อและชีวิตมันเดิมพันด้วย จิตวิญญาณของเรามันเดิมพันด้วยความรักและความดีมันเดิมพันด้วยหัวใจที่มันสูงส่ง มันเดิมพันด้วยจิตวิญญาณที่สว่างไสว มันเดิมพันด้วยความสง่างามของชีวิต มันเดิมพันด้วยความแน่วแน่ที่จะออกจากการถูกครอบงำจากการจมปลักอยู่กับโลกที่เป็นมายา จากอวิชชาและความไม่รู้ที่ทำให้เราดิ้นรนด้วยความกลัวด้วยความหวาด ขลาดเขลา ด้วยความไม่รู้ ขอให้เรารู้สึกกับหัวใจของมัน ขอให้เราเข้าถึงกระแสธรรมนี้ ขอให้เราเข้าถึงกระแสจิตนี้ ขอให้เราเข้าถึงลมหายใจและความรู้สึกนี้ ขอให้เรารู้สึก กับจิตสำนึกนี้อย่างแท้จริงในลมหายใจนี้ ตอนนี้เราจะ เข้าไปสู่ความสงบ และความตื่นรู้ ของจิตใต้สำนึกห้านาที ห้านาทีนี้จะเป็นห้านาทีที่เราจะอยู่กับความรู้สึก สงบ ตื่นรู้และเบิกบาน เป็นห้านาที ของความรู้สึกของอิสรภาพ ของหัวใจที่บริสุทธิ์ ของความรัก ของความตื่นรู้เบิกบาน ของความรู้สึก ที่เราขอบคุณตัวเอง ที่เราขอบคุณดวงวิญญาณดวงนี้ ที่เราไม่เคย ยอมจำนนไม่เคยยอมที่จะ พ่ายแพ้ ต่อโชคชะตาเราจะเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราจะเป็นผู้เราจะเป็นผู้บรรลุถึงชีวิตและจิตวิญญาณของเรา จากหัวใจที่เป็น ธรรมชาติ และแก่นแท้ที่บริสุทธิ์ เราก็จะเข้าถึง ความรู้สึกในห้านาทีนี้ ที่เราจะได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกของจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เริ่มเลยนะคะ รู้สึก กับความสงบ กับความละเอียดอ่อนของจิตวิญญาณ กับการเข้าถึง สภาวะ ที่แท้จริง เรารู้เถอะว่า เราจงรู้เถอะว่า เราเกิดมาเพื่อที่จะใช้ชีวิต อย่าง อย่างแสนวิเศษที่สุดบนโลกใบนี้ เราจึงมี ภารกิจในการเรียนรู้ชีวิต อย่างลึกซึ้งและเข้มข้น เป็นภารกิจ ที่จิตวิญญาณ จะต้อง เรียนรู้และฝึกฝนตัวเอง อย่าง ลึกซึ้งหรือแน่วแน่ เพื่อที่จะทำให้เรา ได้ ค้นพบ ความเลิศล้ำในตัวของเรานั่นเอง และด้วยความรู้สึกนี้ มันจะทำให้เรามีเรี่ยวแรง ที่จะป่ายปีน หรือเอาชนะ อุปสรรคความยากลำบาก ป่ายปีนแม้กระทั่งเหวลึกทะเลเพลิง ป่ายปีนแม้กระทั่งคมหอกคมดาบ ป่ายปีนแม้กระทั่ง การถูกเหยียดหยาม การถูกท้าทายครั้งแล้วครั้งเล่า การถูกประณาม หรือการถูก กลด่า แม้ในสภาวะ ที่เราไม่อาจ จะปิดปากได้ แต่จงได้โปรดรู้เถอะว่าหัวใจของเรา มัน เต็มไปด้วยความห้าวหาญ เต็มไปด้วยดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครทำให้เรา เสียสูญเสียคุณค่าได้ เพราะวิญญาณดวงนี้มันเปล่งประกายรัศมีของมันตลอดเวลา เพราะวิญญาณดวงนี้มันจะเปล่งประกายรัศมีของมันตลอดชั่วนิรันดร์ มันจะมันเป็นเช่นนั้นตลอดมาและมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปณขนาดลมหายใจนี้ก็เป็นเช่นนั้น คือเปล่งแสงสว่างอย่างแท้จริงของมันออกมา